สวัสดีค่ะเด็กๆ สวัสดีนะคะ วันนี้เรามาเจอกันในวิชาวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีค่ะสำหรับชั้นประถมศึกษาปีที่ 6 โรงเรียนบ้าน Klongchado ค่ะ วันนี้นะคะคุณครูจะพานักเรียนไปเรียนรู้ เกี่ยวกับการแยกสารเนื้อผสมนะคะ ซึ่งจะมีเนื้อหาสาระเป็นอย่างไรบ้าง เราไปเรียนรู้กันเลยค่ะ สำหรับวันนี้นะคะเป็นวิชาวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีสำหรับชั้นประถมศึกษาปีที่ 6 โรงเรียนบ้าน Klongchado ค่ะ ในหัวข้อของการแยกสารเนื้อผสม ก่อนที่เราจะไปเรียนรู้กันนะคะ เรามาดูตัวชี้วัดของเรากันก่อน สำหรับตัวชี้วัดในเรื่องนี้นะคะว 2.1 ป 6/1 อธิบายและเปรียบเทียบการแยกสารผสมโดยการหยิบออก การร่อน การใช้แม่เหล็กดึงดูด การรินออก การกรอง และการตกตะกอน โดยใช้หลักฐานเชิงประจักษ์ รวมทั้งระบุวิธีแก้ปัญหาในชีวิตประจำวันเกี่ยวกับการแยกสาร ต่อไปนะคะจะเป็นจุดประสงค์ของการเรียนรู้ เมื่อนักเรียนเรียนเรื่องการแยกสารเนื้อผสมกันไปแล้ว 1. นักเรียนสังเกตและอธิบายวิธีการแยกสารเนื้อผสมที่ประกอบด้วยของแข็งและของเหลวได้ ข้อ 2 นักเรียนสามารถเปรียบเทียบการแยกสารเนื้อผสมวิธีต่างๆได้ ข้อ 3 นักเรียนเห็นความสำคัญของการแยกสารเนื้อผสมและนำไปใช้ประโยชน์ในชีวิตประจำวันได้ ก่อนที่เราจะไปเรียนรู้กันนะคะ คุณครูมีคำถามชวนคิดค่ะ เรามาดูคำถามชวนคิดกันเลย นักเรียนเห็นภาพอะไรเอ่ย ต้องค่ะ ภาพนี้เป็นภาพเปลือกหอยนะคะ ซึ่งปนอยู่กับเมล็ดทราย และหากนักเรียนต้องการแยก ของสองอย่างนี้ออกด้วยกัน นักเรียนสามารถแยกออกจากกันโดยวิธีใดบ้าง เก็บไว้นะคะ เก็บคำถามนี้ไว้ในใจก่อน คำถามชวนคิดข้อถัดไปค่ะ รูปนี้นะคะเป็นรูปของแม่เหล็กซึ่งผสมอยู่ในทรายนะคะ หากคุณครูต้องการแยกออกจากกันนักเรียนคิดว่าเราสามารถแยกออกจากกันโดยวิธีใดนะ ตอนนี้คุณครูยังจะไม่เฉลยนะคะ คุณครูจะไปเฉลยเมื่อเราเรียนรู้เรื่องนี้กันไปเสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ เรามาดูนะคะ ความหมายของสารกันก่อน ความหมายของสารนี่คือสารเนี่ยหมายถึงอะไรนะ นักเรียนเคยสงสัยกันไหมคะ สารนะคะสารคือสสารที่มีการศึกษาจนทราบสมบัติและองค์ประกอบที่แน่นอนแล้วเช่นน้ำบริสุทธิ์ เกลือแกงเป็นต้น ต่อไปค่ะเรามาดูสถานะของสารกัน ซึ่งสารนี้มีด้วยกัน3สถานะนะคะสถานะที่1คือของแข็ง สถานะที่2คือของเหลว และสถานะที่3คือแก๊ส ซึ่งทั้ง3สถานะนี้นะคะเรามาดูการจับตัวกันของอนุภาคของสสารนะคะลำดับแรกเลยก็คือของแข็งนะคะอนุภาคเนี่ยจะอยู่ชิดกันทำให้แรงยึดเหนี่ยวของเขาเนี่ยสูงกว่าสถานะอื่นๆ สองนะคะของเหลวอนุภาคของของเหลวนะคะจะอยู่ห่างกันเล็กน้อยทำให้อนุภาคเนี่ยสามารถเคลื่อนที่ได้รูปร่างไม่แน่นอนและเปลี่ยนตามสถานะที่บรรจุ สามนะคะแก๊สอนุภาคจะอยู่ห่างกันแรงยึดเหนี่ยวมีค่าน้อยทำให้เคลื่อนที่ได้มากมีปริมาตรและรูปร่างตามภาชนะที่บรรจุนั่นเอง เราทราบถึงสถานะของสารกันไปแล้วคราวนี้เรามาดูตัวอย่าง นะคะตัวอย่างนี่คือตัวอย่างของของแข็งนะคะตัวอย่างเช่นหินนะคะ ต่อไปค่ะของเหลวซึ่งเรารู้จักกันดีนั่นก็คือน้ำนะคะ และสุดท้ายแก๊สนะคะตัวอย่างเช่นอากาศที่ลอยอยู่รอบๆตัวเรานั่นเอง ต่อไปค่ะเรามาดูประเภทของสารกัน หากเราใช้เนื้อสารเป็นเกณฑ์ในการแบ่งออกนะคะก็จะสามารถแบ่งออกเป็น2กลุ่มนั่นก็คือ 1. สารเนื้อเดียว 2. สารเนื้อผสม เราไปดูความหมายของสารเนื้อเดียวและสารเนื้อผสมกันเลยค่ะ สำหรับสารเนื้อเดียวนะคะ คือสารที่มีเนื้อสารเหมือนกันทุกส่วนทำให้สารนั้นมีสมบัติเหมือนทุกส่วน ตัวอย่างเช่น แอลกอฮอล์ ทองคำ โลหะ น้ำเกลือ ซีอิ๊วขาว น้ำอัดลม เป็นต้น ต่อไปเราไปดูสารเนื้อผสมกันค่ะ สำหรับสารเนื้อผสมนะคะ เป็นสารที่มีเนื้อสารแตกต่างกันในแต่ละส่วน จะทำให้สารนั้นมีสมบัติไม่เหมือนกันทุกส่วน เช่น น้ำอบไทย น้ำคลอง พริกเกลือ ดิน เป็นต้น ซึ่งสารเนื้อผสมบางชนิดจะถูกจัดเป็นสารแขวนลอย คือสารเนื้อผสมที่ของแข็งไม่ละลายในของเหลว โดยเนื้อสารที่เป็นของแข็งจะกระจายตัวอยู่ในของเหลวเมื่อตั้งทิ้งไว้จะตกตะกอน ตัวอย่างเช่น น้ำโคลน น้ำนมนะคะ เรารู้จักสารกันไปแล้ว ต่อไปเรามาดูใจความสำคัญของเรื่องนี้กันเลยค่ะ นั่นก็คือการแยกสาร สำหรับการแยกสารนะคะ เป็นกระบวนการทำสารให้บริสุทธิ์โดยอาศัยความแตกต่างของสมบัติทั้งกายภาพและเคมีมาใช้เป็นเกณฑ์ในการแยกสารผสม รวมทั้งต้องคำนึงประสิทธิภาพและความประหยัด ซึ่งโดยทั่วไปแล้วการแยกสารมักจะใช้วิธีการดังต่อไปนี้ เช่น การหยิบออก การร่อน การใช้แม่เหล็ก การตกตะกอน การกรอง การใช้กรวยแยกเป็นต้นค่ะ ต่อไปเรามาดูรายละเอียดนะคะของการ แยกสารเนื้อผสมในแต่ละแบบนะคะ วิธีแรกนะคะเป็นวิธีการหยิบออก การหยิบออกนี้เป็นการแยกสารผสมกันที่มีขนาดใหญ่ ตัวอย่างเช่น การแยกกรวดที่ปนอยู่ในเมล็ดข้าว เราก็สามารถใช้วิธีการแยกสารเนี่ยโดยการหยิบออกได้เลยค่ะ ต่อไปการร่อน การร่อนจะเป็นการแยกของแข็งสองชนิดโดยใช้ตะแกรงร่อน เช่น การแยกดินที่ปนมาในข้าวเปลือก การแยกแป้งเนื้อหยาบและเนื้อละเอียด ต่อไปค่ะ การใช้แม่เหล็ก การใช้แม่เหล็กเป็นการแยกสารที่เป็นสารแม่เหล็กออกจากสารที่ไม่ได้เป็นสาร ขอโทษค่ะ ไม่ได้เป็นสารที่ ไม่ใช่แม่เหล็กนะคะ หากเรานำแม่เหล็กไปดูดเนี่ย สารที่เป็นแม่เหล็กก็จะติดมากับแม่เหล็กของเราทำให้เราแยกสารได้ ต่อไปการตกตะกอน การตกตะกอนเป็นการแยกของแข็งที่แขวนลอยอยู่ในของเหลวโดยอาศัยแรงโน้มถ่วงของโลกนะคะถ้านักเรียนสังเกตจากภาพนะคะตะกอนซึ่งมีน้ำหนักนะคะที่เยอะกว่าเขาก็จะดิ่งหรือทิ้งตัวลงสู่ก้นของบีกเกอร์นะคะทำให้ตะกอนเนี่ยแยกกับของเหลวได้อย่างชัดเจน ต่อไปค่ะ ต่อไปเป็นการใช้กรวยแยก สำหรับการใช้กรวยแยกนะคะ เป็นการแยกของเหลวออกจากของเหลวที่มีความหนาแน่นแตกต่างกัน สารที่มีความหนาแน่นมากกว่าจะอยู่ด้านล่าง สารที่มีความหนาแน่นน้อยกว่าก็จะลอยอยู่ด้านบนนะคะ นักเรียนสามารถดูภาพประกอบได้เลยค่ะ ต่อไปนะคะเป็นวิธีการกรอง สำหรับการกรองนะคะเป็นวิธีแยกของแข็งที่ไม่บริสุทธิ์ออกจากสารละลายหรือแยกสารที่เป็นของแข็งที่อยู่ในรูปของผลึกหรือตะกอนออกจากของเหลวหรือสารละลายโดยใช้ตัวกรองค่ะนักเรียนดูภาพประกอบได้เลยนะคะ ต่อมาค่ะเป็นวิธีสุดท้ายวิธีการรินออกนั่นเองนะคะ สำหรับวิธีการรินออกเป็นการแยกสารผสมที่มีของแข็งผสมอยู่กับของเหลวโดยของแข็งจะไม่ละลายในของเหลวนั้นในการแยกด้วยการรินออกทำได้ง่ายโดยรินสารส่วนที่เป็นของเหลวออกจากส่วนที่เป็นของแข็งเช่นการรินน้ำซาวข้าวนั่นเองค่ะ ตอนนี้นะคะเด็กๆได้เรียนรู้วิธีการแยกสารเนื้อผสมกันไปเรียบร้อยแล้วจากนั้นนะคะเรามาดูเฉลยกันว่านักเรียนคนไหนเนี่ยสามารถตอบคำถามชวนคิดของครูได้อย่างถูกต้องบ้าง เอาล่ะสำหรับรูปแรกนะคะรูปของ เปลือกหอยที่ผสมอยู่กับทรายวิธีแรกที่เราสามารถจะ แยกเขาออกจากกันได้นั่นก็คือการหยิบออกนั่นเองค่ะ และวิธีถัดไปนะคะเป็นวิธีที่ไวกว่าการหยิบออกนั่นก็คือวิธีการร่อนค่ะ ต่อไปค่ะคำถามข้อที่2ที่คุณครูถามว่า แม่เหล็กผสมอยู่ในเนื้อทรายในเมล็ดทรายนะคะเราสามารถ ใช้แม่เหล็ก นะคะในการ แยกสารนะคะหรือดูดแม่เหล็กนั้นออกมาจากทรายได้ค่ะ นักเรียนคนไหนตอบถูกบ้างเอ่ย ใครที่ตอบถูกคุณครูก็ขอปรบมือเป็นกำลังใจให้นะคะใครที่ยังตอบไม่ถูกก็ไม่เป็นไรค่ะ เมื่อนักเรียนเรียนรู้เรื่องนี้ไปแล้ว เดี๋ยวนักเรียนก็จะสามารถทำใบงานของครูได้อย่างแน่นอน ต่อไปค่ะ เราจะไปทบทวนความรู้กันค่ะโดยให้นักเรียนนะคะศึกษาใบความรู้ที่ครูเตรียมไว้ให้จากนั้นตอบคำถามจากใบงานนะคะ เดี๋ยวเราไปดูหน้าตาของใบความรู้และใบงานที่ครูให้นักเรียนกัน นักเรียนมีข้อสงสัยตรงไหนสามารถทบทวนได้จากใบความรู้นะคะเรื่องการแยกสารเนื้อผสมที่ครูเตรียมไว้ให้จากนั้นเนี่ยนักเรียนสามารถทำใบงานนะคะ ที่ครู เตรียมไว้ให้ได้อย่างแน่นอนค่ะ เมื่อนักเรียนทำเสร็จแล้วก็นำมาส่งคุณครูนะคะแล้ว เดี๋ยวเราจะเจอกันใหม่นะคะ ใน วิดีโอหน้าเราจะเจอกันในวิชาอะไรนั้นเดี๋ยวมาติดตามกันค่ะ สำหรับวันนี้นะคะคุณครูขอจบการนำเสนอ และการเรียนการสอนของเราไว้เพียงเท่านี้ แล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้าค่ะสวัสดีค่ะ